ครับ สวัสดีครับทุกท่าน ครับ อืม คลิปนี้เป็นลาวสตาร์นะครับ ของวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ผมให้เลขไว้เป็นแนวทางนะครับ ตัววิ่งตัวรูดก็คือ หก กับ เจ็ด นะครับ อ่า นี่ครับ ส่วนตัวเจาะ นี่นะครับ สามหก สามเจ็ด สามเก้า แล้วก็ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า นะครับ ตัวกัน ตัวกันก็มี เก้าหก เก้าเจ็ด แล้วก็ หกเจ็ด นะครับ สามศูนย์ สามห้า ศูนย์ห้า นะครับ ตัวกัน ก็ <coughs> เมื่อวานผมก็ไม่ได้ลงไว้ให้ พอดีมันประชันกับหวยใหญ่ก็เลยถือโอกาสหยุดพักไปหนึ่งวัน <laughs> ครับ แล้วก็มาลงให้วันนี้นะครับ ส่วนวันนี้ก็ อืม ก็อยากจะบอก เอ่อ เพราะตอนเนี้ย อ่า ลาวสตาร์ อ่า มันมีระดับความยากขึ้นมาอีกหน่อยนึง อืม เป็นเรื่องธรรมดาครับ ถ้ามีนักลงทุนนักเล่น เอ่อ นัก นักแสวงโชคเยอะ ก็ อืม ระดับความยากมันก็จะสูงขึ้นนะครับ <coughs> เหมือนกันครับ ทุกหวยทุกนั่น เพราะว่ายังไงมันก็ต้องมีละ มีละครับ มันมีอยู่หลายระดับ ความยากง่ายอะนะครับ อ่า วันนี้ลาวสตาร์ตัวกันก็ให้ระวังชุดนี้นะครับ เนี่ย ชุดนี้นะครับ <laughs> ครับ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวบ่ายนี้เรามาลุ้นกัน อ่า เดี๋ยวผมก็จะไปต่อฮานงฮานอยต่ออีก <laughs> ถ้าไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เฮงๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ